สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินพาทุกท่านไปรับชมกับบ้านที่หมู่บ้านธนาวันหนึ่งเขาขยายจังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่แถวแถวบ่อวินนะคะ ทุกท่านแยกบ่อวินนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ปรับลดราคาพิเศษเลยนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มาตอนนี้นะคะได้โปรโมชั่นดีๆส่วนลดไปเลยทันทีนะคะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแต่งตัว หนึ่ง ห้องครัวค่ะ บนพื้นที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ ตารางวานะคะ บ้านตกแต่งต่อเติมใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ และโซนปาร์ตี้หน้าบ้านได้ด้วยนะคะ กว้างๆนะคะทุกท่าน สามารถจอดรถกระบะและรถตู้ได้นะคะ อยู่ใกล้เขตชุมชนค่ะ หมู่บ้านอยู่ตรงข้ามยูนิคซีนะคะ มีร้อยแปดอยู่หน้าหมู่บ้านด้วยนะคะ เดินทางไปบ่อวินแยกปากทางร่วม และสะพานบึงได้ค่ะทุกท่าน ด้านหน้าบ้านกว้างมากๆเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ คมนาคมสะดวกสบายนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนแต่ไม่แออัดนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการทำบ้านพักอาศัยนะคะ ท่านใดสนใจบ้านในคลิปนี้นะคะ ผู้ขายมีบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีนะคะ พายื่นกู้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ สามารถวิเคราะห์รายได้ก่อนยื่นกู้ได้ด้วยนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดชมบ้านหรือว่าปรึกษากันฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ